สวัสดีครับผม มาจากโมชาบอีหยังก่อนนี่
เป็นรับเหมาเฉยๆ ครับ ไม่มีโมชาบ
อ๋อ ชื่อนายจ้างไหม
โกบี้ครับ
โกบี้ นายจ้างโกบี้ พี่น้อง มาจากทางสามเสาพุ้นละ มาจากทางสามเสาพุ้น มื้อนี้เพิ่นมารับเหมานายจ้างให้บล็อกจักบาทก่อ
นี่ 65 หรือเปล่าครับ
65 บ่ อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ได้ 30 แล้วเนี่ย บ่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย ได้ 30 แล้วพี่น้อง ใกล้สิเต็มแล้วเนี่ย ได้เลยครึ่งแล้วพุ้น จวดเอา จวดเอา งานเหมา เป็นยังไงช่วงที่ว่าเขายิงกันนะ ปลอดภัยดีไหม
ปลอดภัยดีครับ
ยิงเข้าไปเยอะไหม
ก็ยิงเยอะอยู่ครับ
ยิงเยอะอยู่ แต่มีหลุมหลบภัยให้อยู่เนาะ นายจ้างนะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เป็นไง สบายดี
ครับ
ไม่ต้องกลัว แป๊บเดียว นี่เบิ่งดู ตอนนี้ให้เจ้าได้แล้ว ให้เจ้าได้แล้ว 30 บาทแล้ว บ่ถึงครึ่งชั่วโมง เออ 65 บาท นายจ้างให้บล็อกละ 65 บาท แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นให้เก็บจักบล็อกกันแล้วมื้อน่ะ เออ แป๊บเดียวเนาะ เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้ารับงานเหมาอย่างเดียว นายจ้างเขาเจ้าบ่มีสวนบ่มีหยัง เออ เฮ็ดงานเหมาอย่างเดียว เขาเจ้าว่า ไปแบบนี้ล่ะ หางเทื่อก็ได้เลิกแต่เว็นแล้ว
ได้แล้วครึ่ง
เออ ได้แล้วครึ่งหนึ่งแล้วนี่ บ่ถึง ห้วย ชั่วโมงละบล็อกนี่ ห้วย 8 ชั่วโมงก็แปดบล็อกไปแล้วเนาะ ก็ลองคูณ 65 เบิ่งตั๊ว เอาดีๆ นะครับ หน่วยน้อยก็บ่เอา หน่วยที่บ่มีแก่นก็บ่เอา เอาร่อนๆ นี่ครับ บักม่วงมันบ่ค่อยดกปานใดพี่น้องฟังนะ ก็เลยจะให้เพิ่นเก็บ เก็บอยู่คนหนึ่งต่อสองต้นครับพี่น้อง เป็นบักม่วงน้อย ต้นน้อยบ่ได้ใส่ปานใดครับ คนหนึ่งเก็บสองต้น แต่ก็บ่หลายต้นนะพี่น้อง ตามที่เพิ่นเก็บมาน่ะ จะได้ครึ่งบล็อกแล้ว เพราะว่ามัน คันเก็บต้นเดียวมันจะบ่เต็มบล็อกง่ายนะครับ ครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกกลางก็พามาชมบรรยากาศเก็บบักม่วงครับ ตอนเช้าๆ ครับพี่น้องนี่ บางต้นก็ดกนะครับ หน่วยใหญ่ครับ เชอรี่ดกหน่วยใหญ่ บางต้นก็บ่ค่อยดกปานใดนะครับ ป่านี่มันจะลมจักหน่อยครับพี่น้อง ป่านี่ลมแฮงนะครับ บางต้นก็ดกอยู่พี่น้อง เต็มต้นคือกันล่ะ อันนี้ร่องผู้ใดเนาะนี่ โอ้ ร่องเพิ่นครับพี่น้อง ต้องไปเบิ่งร่องอีกร่องหนึ่งพุ่นนี่ครับ บางต้นก็ดกคือกันครับพี่น้อง ต้นน้อยๆ ก็ได้ มันลมแฮงพี่น้อง สังเกตเบิ่งเถิงมันจะบ่ค่อยจับหน่วยครับ เถิงลมวันต้นสิหักครับพี่น้อง ตอนผมมาฉีดยานะครับอยู่เนี่ยครับ มันก็จะมีต้นหน่วยอยู่แล้วต่ำๆ จักหน่อย กับภัยธรรมชาติพี่น้องว่าบ่ได้ ปีนี้โลน หน่วยน้อยโลนถิ่มเบิดนะครับ จับหน่วยแล้วโลนถิ่มเบิดเลย ลมมา หลายคนนะครับพี่น้อง มานำกัน 11 คนครับ จะเป็นศรีลังกาสามคน แล้วก็คนไทยเฮาแปดคนครับพี่น้อง คนหนึ่งนี่ครับ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศนำกัน เบิ่งเพิ่นเก็บไปเรื่อยๆ พี่น้อง หน่วยบ่งามก็บ่เอาพี่น้อง ให้เลือกเอาแต่หน่วยงามๆ นะครับ หรือว่าแบบนี้ครับพี่น้อง บ่เอาครับพี่น้องนี่ หน่วยบ่สมบูรณ์บ่เอา หน่วยน้อยบ่เอา ลองเบิ่งหน่วยนี้พี่น้อง นี่พอเอาได้เด้อครับพี่น้อง จะได้ย่างบอกเพิ่นอยู่ พอเอาได้อยู่ หน่วยนี้ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่ แต่เพิ่นอาจจะบ่เห็นผมว่า พอได้หลายหน่วยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบอกเพิ่นก่อน โอ้ แต่ว่าคนนี้ สู้คนนั้นบ่ได้ตอนนี้ ที่เต็มต้นอยู่ ไปไสล่ะคนเก็บนะ สวัสดีครับ ไปทางไหนเนาะ เป็นจั่งใดคือบ่จวด ผู้บ่าวทางไหนนี่
บ่าวพะเยาครับ
บ่าวพะเยาอีกแล้ว โอ้
เพิ่งจะเก็บครั้งแรกนะครับ
เออ เพิ่งเก็บครั้งแรกมะม่วง เคยไปรับเหมาอะไรมั่ง อันนี้ ลูกนี้เอาลูกเดียว ลูกหนึ่งไม่เอาก็ได้ ไม่เป็นไร เอาลงไปแล้วก็เอาเลย เออ ถ้ามันเล็กเกินเราไม่ต้องเอา ถ้าไม่สวยไม่เอา บ่าวพะเยา ครับ บิดออกไปข้างนอก เดี๋ยวมันจะเข้าตายางมันนะ ลูกนี้เอาได้เนี่ย ลูกล่างเนี่ย เนี่ย โอเค นี่แหละเอาได้ ถ้าเล็กกว่านี้เราก็ไม่เอา ไม่สวยก็ไม่เอา เพราะถ้าเราเก็บไม่ดี เดี๋ยวมันมาไล่เก็บใหม่นะ
ครับผม
เออ มันจะเสียเวลาเรา ที่พอได้เอาเลย แต่ถ้าเล็กเกินไม่ต้องเอา นั่นอย่างตัวนั้นเอาได้ลูกเดียวนะ สองลูกไม่ต้องเอา นั่นแหละ ได้ลูกเดียว เออ นั่นแหละ มันเล็กเราก็ไม่เอา ลูกนี้ก็พอเอาได้ก็เอา ไม่สวยไหม
ไม่
ไม่สวยก็ไม่ต้องเอา เออ เอานู่นเลย คัดเอา นี่ครับพี่น้อง บางต้นกะดกนะครับพี่น้อง บางต้นกะบ่ค่อยดก แล้วแต่ครับพี่น้อง นี่ก็บ่าวพะเยาครับพี่น้อง มานานหรือยัง
มาได้ปีกว่าแล้วครับ
มาได้ปีกว่าแล้ว อันนี้มันแขกหรือว่าคนไทยครับเนี่ย โอ้ คนไทยตอนวันแขก โอ้ย คนไทยเอาตัวเนี่ย อยู่จังหวัดใดครับผม อุดรอีกแล้ว ส่งประกวดอีกแล้ว อุดรนี่หลายคักกันบ่ อุดรอยู่ไสก็อุดร อันนี้ก็อุดรคือกันละ กันขี่รถผ่านไป
ที่มาทางไหนน้องชาย
ผมคนยโสครับผม
โอ้
คนยโส
ได้บ่ลูกพี่
ฮะ
น้อยพอเนาะ
ส่ำนี้น้อยโพดบ่เอาดิ ส่ำนี้บ่เอา เออ เอาหน่วยงามกว่านี้ ใหญ่กว่านี้
เอาผมขายไปแล้วนะ
เออ บ่เป็นหยัง คัดเอา นี่หน่วยหนึ่งเห็นบ่ บักใหญ่เลย ยางงามเลย มันใบมันบังตัว เอามือจกขึ้นมึงเอา นั่น นั่นแล้ว ตำมือแล้วนั่น <laughs> ผ่านบ่ได้เด้ หน่วยใหญ่มันเต็มเร็วเด้ เอาหน่วยใหญ่ เออ หน่วยใหญ่เขาเดี๋ยวมันเต็ม เดี๋ยวเฮาส่องเบิ่งดีๆ นี่เห็นบ่ พู้นหน่วยหนึ่งอยู่ต่ำพุ่นน่ะ บ่เป็นหยัง ผ่านไปแล้วก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าต่อไปอย่าให้มันเหลือหลายนะ ความหมายนะ เออ มันเสียเวลาเฮา ถ้ามันเหลือหลายเพิ่นให้มาเก็บใหม่เด้ มันเสียเวลาบัดเนี่ย เออ เฮาพยายามเบิ่งต้นให้ละเอียด เฮาค่อยข้ามต้นนะ ให้มันละเอียดก่อน นี่ครับ บ่าวอุดรครับ อยู่อำเภอใดครับผม เอ้า หนองหาน โอ้ แถวโรงน้ำตาลใช่ไหม ไอ้โรงน้ำตาลร่วมอุดมตัวเนี่ย หนองหานน่ะ อยู่บ้านไหนหนองหาน
ดอนกอยสิริพรนี่ไหมครับ
ดอนกอยสิริพร
ท่านพี่บุญรักษ์เด้อ
หนองหลัก
พี่บุญรักษ์
โอ้ พี่บุญรักษ์ ว่าอำเภอหนองหาน
เออ แถวบ้านผู้พี่บุญใช่ละ
อ๋อ นี่ครับพี่น้องผมก็บ่จักดอกถามมึงซื่อ
ครับ
ผู้จักแต่ลงน้ำตาลนะผม
ใช้ไว้ดูพระเจ้า
เออผู้จักแต่ลงน้ำตาลล่ะ ลงน้ำตาลเริ่มอุดม แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วว่าลงน้ำตาล
บ่ได้เปลี่ยนครับ
บ่ชื่อเก่าคือเก่าล่ะติแถวนั้นเพิ่นเจริญเนาะเฮ็ดให้อ้อยให้หยังลงน้ำตาลก็มี
หลาย
สำหรับผู้ใดมีที่ก็ดีละ เออก็พี่น้องสู้ๆแรงงานไทยเฮาเป็นจังไดสงครามกัน
บ่ได้เฮ็ดงานอยู่หาหกมื้อพุ่นล่ะ
โอ้บ่ได้เฮ็ดงานหามือก็คิดว่าอยากกลับบ้านบ่
บ่
บ่คิด
ว่าแต่กลับแล้วครับอ้ายเอ้ย
เออใจเต็มร้อย
ใจเต็มร้อย
ว่าได้ไหมเพราะว่ามั่นใจว่าเพิ่นป้องกันได้ดี
ครับ
เออมาได้โดนมาได้แล้ว
แท็กสองได้อ้ายเอ้ย
นั่นอ๋อมาแท็กสองออกมาอยู่โดนมาได้แล้ว
ได้5-6 เดือนนี่ละครับ
บ่นายจ้างเก่าบ่ในแท็กสองนี่
บ่ครับ
นายจ้างเก่าเฮ็ดอีหยัง
งานลงค่ำมันฮ้อนนะครับบ่อยากไป
โอ้งั้นคำพม่ามันฮ้อนเนาะบางเที่ย50องศาพุ่นแหล้ว
อยู่ในนี่มันจังน้อยก็ลงไปเย็นช่วยๆมาดิ
นี่อันนี้งานเหมานี่เขาไปอังเทื่อก็ได้เลิกแต่เว้นนี่เหมาได้เห็นบ่
เลิกตั้งบ่ายสองแล้วครับ
พวกน่ะเลิกบ่ายสองก็ได้อยู่มื้อละจักบาท
300 200กว่า
อ๋อ200กว่า300คือว่าเดือนหนึงก็ได้อยู่แล้ว6,000บ่5,000กว่า6,000
บ่ค่อยรู้หรอกครับ
เออบ่หลุดเฮาว่าง่ายๆคือว่าเฮ็ดงานหน่อย
งานน้อย
งานหน่อยก็สมกับเงินเฮาแหละเนาะ
ครับ
ดีก็จะไปเลิก2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วได้เป็น7-8,000เช็คกันบ่แต่ว่าร่างกายของที่มันบ่ไหวเนาะฮ้อนก็ฮ้อนคือว่าล่ะบ่ได้เลิกง่ายนี่ครับพี่น้องบรรยากาศงานเหมาแล้วแต่นายจ้างเนาะคืออย่างพวกผมนี่มันจะบ่มีเหมาเวลาพวกผมน่ะ เออเพิ่นจะบ่ให้เป็นเงินสดจะบ่คิดเป็นตัวเงินให้ครับพี่น้องสมมุติว่าเหมาเพิ่นก็ได้เฮาเฮ็ดงานได้หลายให้เหมาเฮาก็ไปพักผ่อนแล้วตอกบัตรออกนะครับพวกผมจะตอกบัตรเข้าบัตรออกเอาบ่ได้แบบว่าเขียนเอาคือนายจ้างเพิ่นนะนายจ้างเพิ่นเขียนเอาว่าให้บล็อกเท่าใดก็คือเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
ครับ
ทางไหนเนาะนี่คนจังหวัดใดเนาะนี่
อุดรพุ่นน่ะ
บ่าวอุดรอีกแล้ว
อุดรเบิดหลายสี่ห้าคน
สี่หาคนมีแต่อุดรตอนนี้อยู่น้ำกันเนี่ย
แม่นครับ
แท็กสองคือกันบ่นี่ก็ได้
สอง
แท็กสองตะกอนอยู่ไส
ที่กี้อยู่ไอ้ไทยบิเลียด
ไทยบิเลียดทำอีหยังตะกอน
ดอกไม้ฮะ
โอ้งานดอกไม้เงินดีบ่งานดอกไม้
ก็ไข่แน่อยู่
ใครเนี่ยอยู่ แต่ว่าตัวนี้สู้ตัวเก่าได้บ่
ก็ประมาณซ้ำกันเพราะว่าอยู่หันมันก็เลิกค
อ๋ออยู่หันเลิกค่ำนี่นี่เลิกตะเวน
ำแม่นหั่นน่ะ
โอ้คนละแบบจวดคนละแบบเออดีคนละอย่างเดี๋ยวไปน้องพาชมบรรยากาศจักสิได้ชมครบบ่ครบบุผมก็จะได้ไปเอารถมาใหญ่มาเบิ่งเพิ่นซอยกันแล้ว <laughs> เริ่มจะแดดออกแล้วพี่น้องมื้อเช้ามาแต่เช้าบ่ได้ทักทายกันเด้นายจ้างเพิ่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดงานว่าบล็อกเท่าใดก่อนนี่
บ่รู้ละ
ถามคนนั้นว่า65,000ขอขึ้นเด้อ
ผมยังบ่ฮู้จักอยู่
ถามนายจ้างเบิ่งว่าจะให้บล็อกจักบาท
ครับผม
เออ นี่เขาเดียวก็จะเต็มบล็อกแล้วพี่น้องคันพ่อรถไถพ่อหยังก็เอิ้นเอา พวกง่ายบล็อกง่ายหยังคันน้อยๆหลายก็บ่เอาเออน้อยๆน้อยบ่งามบ่เอาเออปล่อยทิ่มเออบ่ต้องเอาซะมันบ่ต้องเอาเอาให้งามก็หันน้อยเน่าก็บ่เอาน้อยแมงก็บ่เอาเออพี่น้องคันว่าเพิ่นให้65ขอเพิ่นขึ้นอีก เออ
รู้อยู่หัวหน้า
เออ ลองถามเพิ่นเบิ่ง นายจ้างก็ได้ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่แม่นเนาะ เพิ่นมาแต่ไกลๆ เพิ่นก็คิดค่าน้ำมัน คิดค่านั่นค่านี่ เพิ่นไปคือว่านั่นแหละ ค่ารถนะครับพี่น้อง แต่ว่าได้ข่าวว่าตื่นแต่ตี 2 พุ้นติ
ว่าตี 2 พุ้นแหล้ว
มาฮอดพี้ตี 5 เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แต่ว่าก็ได้เลิกแต่เว็นอยู่เนาะ
ได้เลิกบ่าย 2
บ่เกินบ่าย 2 หรอกนี่ เพราะว่าเพิ่นจะให้เก็บอย่างหลายก็ประมาณ เก็บบ่เกินเที่ยง อันนี้ร่องนี้ผู้ใดเก็บนี่ร่องนี่
เพิ่นอยู่ข้างหน้าครับ
โอ้ ร่องเจ้าสองฝั่งนี่ โอ้ ร่องเจ้าเก็บสองทางนี่เนาะ สองต้นนี่ แล้วอีกผู้หนึ่ง นี่ครับพี่น้องก็จะพาชมบรรยากาศนำกันจักหน่อย ผมก็จะได้ไปยับบล็อกระยางเบิ่งสุคนครับพี่น้อง โอ้ บ่าวนี่ก็ได้หลายแล้ว นี่ก็ม่วนบ่าวอุดรอีกผู้น้อนี่ก็ได้ อุดรอีกแล้ว อำเภอใดนี่ หนองหานอีกแล้ว คนนั้นอำเภอใดนะ คนนั้นอยู่อำเภอใด โอ้ บ้านดุงกับหนองหาน อันนี้เด้ หนองหานบ้านใด อ๋อ หนองหานดอนกอยก็อยู่แถวเดียวกันตัวนั่นน่ะ กับคนนั้นน่ะ หนองหานคนนั้นน่ะ แม่นบ่ คนนั้นกับหนองหานดอนกอยคืออันนี้กันก็ได้ มันไปทางไหนหนองหานดอนกอย ไปทางอำเภอเพ็ญพุ้นล่ะติ แสดงว่าสิออกไปทางไอ้ มันต้องขึ้นเลยลงน้ำตาลไปแม่นบ่ เออ ทางพิบูลรัตน์คือกันตัวเนี้ย เนี่ย เป็นไดก็มาแท็ก 2 บ่คือแท็กแรก แท็ก 2 คือกัน แต่ก่อนอยู่ไส
แต่ก่อนอยู่ที่ขอนแก่นครับ
โอ้ มีแต่แท็ก 2 เบิดแล้วครับพี่น้องนี่เนี่ย มาถามมาแล้วสามสี่คนเนี่ยเนาะ ครับผม พุ้นน่ะ เลือกเอาครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งให้ดีเด้อ อยู่ในเพิ่นยังบ่ได้เอิ้นเฮามาเก็บใหม่ คันแบบนี้ก็บ่เอาเนี่ย น้อยหลายเนี่ย ถิ่มเด้ หน่วยบ่งามนี่ที่มันบ่มีแก่นนี่ก็บ่เอาเนี่ย ใหญ่ก็บ่เอา หน่วยแบบนี้พี่น้อง ใหญ่ก็บ่เอาเนี่ย นี่หน่วยแบบนี้มันใหญ่ก็บ่เอานี่ มันบ่มีแก่นขึ้นเป็นดากบุ้มๆแบบนี้ นี่ทิ้งเด้ คือจังซี่ คืออันนี้บ่งามนี่ก็ถิ่มเลยพี่น้อง คัดเอางามๆ แล้วก็หน่วยใหญ่ แต่ว่าอย่าปล่อยมันเหลือหลาย เดี๋ยวเพิ่นจะเอิ้นมาเก็บใหม่นะ เป็นไดก็สงครามมื้อหั่นน่ะ บ่ได้เฮ็ดงาน 5 มื้อติ ยิงกันอยู่ 12 มื้อ แต่ว่าหยุด 5 มื้อ ถือว่าโอเคอยู่เนาะ บ่ได้หยุดฮอด 12 มื้อ
ยิงกันเพราะเขาเจ้า
ผ่านมาอันขามหัววุ่นๆอยู่หั่นล่ะติ นี่ก็พี่น้องบรรยากาศแรงงานไทยเฮาเก็บเหมา ผู้ใดเก็บเร็วก็ได้เซาเร็ว รอนายจ้างบอกว่าเพิ่นให้บอกจักบาทนี่ บางคนก็ว่า 60 65 บ่แน่นอนเนาะ บางคนก็บอกว่าบ่รู้ ยังว่าล่ะค่อยขอเพิ่นขึ้น ค่อยขอเพิ่นขึ้นเอา เพราะว่าบางเทื่อก็เพิ่นบ่ได้เก็บเต็มในบล็อกนี่ นี่ครับพี่น้อง บางเทื่อมันก็จะเก็บส่ำนี้นะครับนี่ นี่ บางเทื่อก็เก็บเต็ม แต่ว่าเที่ยวนี้เก็บเต็มครับพี่น้อง มันแล้วแต่โรงงานที่สั่งมานะครับ นะครับ แรงงานไทยเฮานะครับ สู้ๆ งานเหมาครับพี่น้อง แต่ว่าก็ดีได้เลิกแต่บ่าย 2 ก็ แต่ว่าก็ตื่นมาแต่บ่าย 2 คือกันแหละครับพี่น้อง งานเหมาอยู่ไกลเกือบ 100 โลบ่อยู่ครับพี่น้อง มานี่ มาหม่องผมอยู่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับไอ้สงครามเฮาก็ถือว่าปลอดภัยดีเนาะ อาทิตย์กว่าๆ แล้ว ทำการทำงานปกติครับพี่น้อง
เหตุการณ์ปกติ
เหตุการณ์ปกติ แต่ว่าเขตเพิ่นนี่ถือว่าอันตรายกว่าเขตผมนี่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีไผเป็นหยังเนาะ แต่ว่าได้หยุดงานคือว่าล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดงานบ่ได้ เขตเพิ่นอันตรายกว่าเขตผม ก็ถือว่าป้องกันได้ดีอยู่ เป็นไดมุ่นบ่แถวอะนะ เลาะใกล้ๆ ฮะ
ขามหัว
มันข้ามหัวไปลงเลาะใกล้ๆ ลงหลายบ่ เว้าสู่พี่สู่น้องเขาฟังเนี่ย ตามเบิ่งข่าว มุ่นอยู่บ่
บ่มีดอกอยู่คันนี้ล่ะ
<laughs> มันก็มีอยู่ อั่นพี่น้องเพิ่นก็คือว่าหั่นล่ะ มันข้ามหัวไปหม่องเพิ่นอยู่ก็ได้ แต่ว่าก็ถือว่าอันตรายกับผมจักหน่อยนะครับ แต่ก็ข้ามหัวไปเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชม ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องครับ นี่ครับ ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ละร่อง การทำงานมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เอาบล็อกมาถอยแล้วครับ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับพี่น้อง เต็มแล้วผมก็จะเอาไปล้างครับพี่น้องครับ นี่ครับ เหตุการณ์สงครามก็ปกติดีครับผม นี่ครับ ปกติดี ช่วงนี้เฮ็ดงานปกติครับพี่น้อง แรงงานไทยเฮาสู้ๆ คือเก่าครับ ใจเต็มร้อย บางคนก็หัวตะมาก็บ่อยากกลับนะครับพี่น้อง บ่อยากกลับ เอาเต็มเลย เต็มบล็อกเลย เอาให้เต็มเลย อ้วน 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 ไม่ต้อง ขยับนี่เข้ามาหน่อยนึงนี่ให้เขาเต็ม อย่าเพิ่งเอาออกไปเลย ยังไม่เต็ม บล็อกนี้ก็ถ้าว่างก็ไปเดินหน้าฝั่งนู้นแล้วก็ถอยคืนให้เขา เออ ไป ดันไป นี่ครับพี่น้อง ย่างเบิ่งซะก่อนครับพี่น้อง ช่วงเช้า บางคนก็ใกล้เต็มแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเต็มบล็อก เออ เอาเข้าไปลึกๆ เอาเข้าไปลึกๆ เออ เอาลงไปนี่ให้เขาเต็ม เออ นั่นแหละ ไป เต็มก็ออก เออ เต็มก็ออกไปข้างนอก เอาบล็อกใหม่มาสำรองไว้ นี่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะได้เฮ็ดงานนะครับ ทักทายพี่น้องเขาไปเรื่อยๆ ล่ะ นี่กับผู้บ่าวทางไหนเนาะนี่ อย่าว่าอุดรอีกเด้อ
อุดรครับ อุดร
อ้าว พ่อแต่คนอุดรยังไปล่องไหนก็ได้พี่น้อง
อุดร อุดร
หนองหานอีกแล้วป้า หนองหานสี่คนแล้ว นัดกันมาบ่เนี่ย
นัดกันมา
ดอนกอยคือกันอีกแล้ว
แม่น
โอ้ ดอนกอยพี่น้อง เดี๋ยวสิได้คุยกันอยู่ดอก ให้ว่างๆ ก่อนบัดน่ะ สิเฮ็ดงานก่อน แถวดอนกอย ทางอำเภอเพ็ญมันว่า ออกไปทางอำเภอเพ็ญมันบ่
แม่นครับ
สิเลี้ยว มันสิเลี้ยวกันลัดแถวไอ้หนองเม็กก็ได้เห็นบ่
แม่น
เออ หนองเม็กไปทางบ้านดุงไปพุ้นละติ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง หนองหานนี่แหละ เดี๋ยวค่อยคุยกันตอนว่างๆ ก่อน ย่างตรวจไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับสถานการณ์สงครามก็ถือว่าปลอดภัยดี ทำงานปกติครับช่วงนี้ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆ น้องครับ